สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Grow With Hope นะคะ โตไปกับเราโตไปกับ Hope ค่ะ วันนี้เราจะมาชวนทำชีส Garlic bread bread นุ่มๆนะคะ ชีสยืดๆเลยค่ะ วันนี้เราไม่มีเตาอบนะคะ แต่เราจะมาทำในเตาอบ DIY ค่ะ จะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก่อนจะไปดูวิธีทำนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากการทำตัวแป้งนะคะ นี่ค่ะเราจะใช้น้ำอุ่นนะคะ ครึ่งถ้วยตวงนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลเราจะใส่น้ำตาลลงไป1ช้อนชาครึ่งนะคะ แล้วก็ยีสต์ค่ะวันนี้เราใช้ยีสต์ผง1ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเลย คนให้เข้ากันนะคะ
เราจะคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าน้ำตาลละลายดีนะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะไม่พักยีสต์นะคะ
ใครมีเวลาก็ทิ้งยีสต์ไว้สัก5 นาทีก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะทำเลยนะคะ ได้เหมือนกัน นะเราก็เอาอันนี้มาแล้วก็ ใส่แป้งลงไป1ถ้วยตวงก่อนนะคะ
แป้งที่ใช้วันนี้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ
แล้วก็ตามด้วยเกลือ คนให้เข้ากันค่ะ
พอเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตัวน้ำยีสต์น้ำตาลที่เราผสมไว้ตั้งแต่รอบแรกนะคะ เทลงไปเลยค่ะ จะค่อยๆเทลงไปนะคะ
ค่ะ ทยอยใส่ลงไปนะคะ ก็คนให้เข้ากันนะคะ เราจะมาทยอยใส่แป้งนะคะ เราจะทำแป้งนุ่มนิดนึงนะคะ แป้งยิ่งนุ่มก็จะทำให้ขนมปังของเรานุ่มมากขึ้นนะคะ แต่เราจะค่อยๆทยอยใส่แป้งลงไป เราจะตักมาครึ่งถ้วยตวงก่อนนะคะ ตักแป้งก่อน โอเค เราจะตักมาครึ่งถ้วยตวงก่อนนะคะ แล้วก็ทยอยใส่ลงไป
เดี๋ยวเราจะเอามือลงไปนวดแล้วนะคะ เพราะว่าช้อนเริ่มคนไม่ไหวแล้วค่ะ นี่ค่ะ เอามือลงไปนวดได้เลยนะคะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งล้างมือให้สะอาดนะคะ อันนี้เราล้างมือแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทยอยนวดแล้วก็ใส่แป้งลงไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะได้นะคะ นี่สูตรนี้แป้งเขาก็จะนุ่มๆนิดนึงนะคะ พอได้แบบนี้นะคะ เนี่ยแป้งได้ประมาณนี้เราก็จะใส่ตัวกระเทียมสับลงไปนะคะ
นี่ค่ะ เราก็จะใส่กระเทียมลงไป1ช้อนโต๊ะอย่างนี้นะคะ ใส่ลงไปก่อน ตามด้วยออริกาโน่ค่ะออริกาโน่นะคะ นี่ประมาณ1ช้อนชานะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็พริกค่ะ เป็นพริก แบบนี้นะคะ นี่ ใครไม่ชอบเผ็ดไม่ต้องใส่นะคะ เราจะใส่ลงไปนิดหน่อย ประมาณ ครึ่งช้อนชาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะนวดเข้าไปอีกรอบนึงนะคะ
เราจะนวดไปจนกว่าส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะคะ
แป้งของเรา ได้แล้วนะคะเดี๋ยวจะใส่น้ำมันลงไป เราจะใส่น้ำมันลงไป1ช้อนโต๊ะนะคะ กะเอาค่ะ
น้ำมันที่ใช้วันนี้เป็นน้ำมันดอกทานตะวันนะคะใครมีน้ำมันอื่นก็ใช้ได้เลยยกเว้นน้ำมันปาล์มนะคะ
ประมาณนี้ นะคะ นวดให้เข้ากันดีเลยนะคะ นวดให้น้ำมันเข้ากับแป้ง
ถ้าเรานวดไปแล้วนะคะแป้งมันเหลวมากเติมแป้งได้นะคะไม่มีปัญหาค่ะ
ไม่ติดมากนะคะเดี๋ยวจะใส่แป้ง ลงไปหมดเลยนะคะ
ตอนนี้เราใช้แป้งไป1ถ้วยตวงครึ่งนะคะเดี๋ยวเราจะนวดจนกว่าเขา ไม่ติดมือนะคะก็คืออาจจะติดนิดหน่อยเพราะว่าแป้งของเราค่อนข้างจะนุ่มแต่ว่าไม่เหนียวอย่างเมื่อกี้นะคะถ้าของใครไม่ได้แป้งลักษณะนี้ ให้ทยอยเติมแป้งลงไปนะคะ
โอเค ได้แล้วเดี๋ยวเราจะ พักเข้าไว้นะคะ ทาน้ำมัน ใส่ลงไปนิดเดียวพอ นี่ นะคะ ทาให้ทั่วๆเลย แบบนี้นะคะ ใช้พลาสติกแรปนะคะแรปไปแบบนี้
เดี๋ยวเราจะพักเขาไว้นะคะ1ชั่วโมงหรือจนกว่าแป้งจะขึ้นเป็น2เท่านะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะตรงนี้แป้งของเราได้แล้วนะคะเราพักไว้ประมาณ1ชั่วโมงเองค่ะเพราะว่าที่นี่ค่อนข้างอากาศร้อนนะคะถ้าของใครอากาศหนาวก็ พักต่อไปจนกว่าเขาจะขึ้นเป็น2เท่านะคะ นี่ค่ะแล้วเราก็นวดไล่ลมออกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขามาลงนวดที่เคาน์เตอร์นะคะโดยการโรยแป้งนวลลงไปนะคะ แป้งนวลนี่เราใช้แป้งไรทำขนมปังเราก็ใช้แป้งนั้นโรยได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราก็เอามานวดสักแป๊บหนึ่งนะคะ ประมาณสักนาที2นาทีค่ะให้เขาเข้ากันดีนะคะ แล้วเราก็จะมาตัดเขาเป็น2ส่วนนะคะ พอเราตัดเขาแล้วนะคะเราก็จะมารวบแป้งเป็นตัวกลมๆนะคะเนี่ยเป็นกลมๆแบบนี้นะคะเพื่อเวลาเรารีดเขาออกมานะคะแป้งเราจะได้เรียบสวยนะคะ แล้วเราก็จะรีดเขาค่ะ ความใหญ่นะคะให้เราวัด จากตัว ถาดของเรานะคะเดี๋ยวเราจะเอาถาดมาวัดนะคะ ว่าได้ประมาณไหนนะคะนี่ นะคะถาด ได้แบบนี้เราก็จะ รีดให้เท่ากับถาดเลยนะคะ ถ้าแป้งนวลเยอะเกินไปนะคะ ให้ตบแป้งนวลออกนะคะ สำหรับตัวถาดนะคะ ให้เราลองตัวกระดาษไขนะคะ เพื่อที่เวลาเขาเอาเขาไปอบนะคะ จะได้ไม่ติดเนาะนี่นะคะ พอดีกับถาดแบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาเนยนะคะ เนยละลายนะคะ เราใช้วันนี้2ช้อนโต๊ะค่ะ ใครมีมาการีนก็ใช้มาการีนได้เลยนะคะ ใช้เนยหรือมาการีนไม่มีปัญหาค่ะ นี่เราก็จะเทลงไปนะคะ เอาเนยทาลงบนแผ่นให้ทั่วเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่กระเทียมลงไปเป็นไส้นะคะ กระเทียมวันนี้เราใช้กระเทียมจีน10กลีบนะคะ สับเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ก็คือทั้งหมดเลยทั้งแป้งแล้วก็ทั้งตัวไส้แล้วก็ตัวหน้าด้วยนะคะ แล้วเราก็จะตามด้วยผักชีนะคะ ตัวผักชีกับกระเทียมที่เป็นไส้เนี่ยก็ตามชอบ หรือใครจะใส่ข้าวโพดหรือผักตัวไหนลงไปก็เอาตามชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่มอสซาเรลล่าชีสนะคะ ขูดฝอยแบบนี้นะคะ ชีสก็ตามชอบอีกเหมือนกันค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พอใส่ไส้เสร็จแล้วนะคะ เราก็พับกลางเลยค่ะ นะคะ พับกลางเสร็จแล้วเราก็พับริมนะคะ เนี่ยตรงขอบๆนะคะ เพื่อที่ตอนเราเอาไปอบชีสเขาจะได้ไม่ไหลนะคะ นี่นะคะ พับให้มิดเลยนะคะ ใช้มือกดๆแล้วก็พับเลยนะคะ ค่อยๆพับไปจนรอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้มือกดแล้วก็พับกดลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาเนยนะคะ เนยที่เรา2ช้อนโต๊ะนะคะ ที่เราเทลงไปในถ้วยใหญ่รอบแรกนะคะ แบ่งมาสักครึ่งหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะใส่ตัวกระเทียมกับตัวผักชีนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ใช้ทาลงไปบนขนมปังได้เลยค่ะ นี่ทาให้ทั่วเลยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะใส่ตัวผักชีกับตัวกระเทียมลงไปด้วยนะคะ แล้วก็โรยออริกาโนลงไปนิดหน่อยเพื่อความหอมนะคะ ส่วนผสมตรงนี้ก็ตามชอบเลยค่ะ แล้วเราก็จะใช้มีดนะคะ บั้งเขานะคะ เป็นริ้วๆนะคะ เพื่อเวลาเราเอาลงไปอบเนี่ย ความร้อนจะได้ทั่วถึงนะคะ ความยาวของตัวริ้วนี่ก็ประมาณเซนครึ่งนะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปลงเตาอบ DIY ของเรากันค่ะ นี่ค่ะ วันนี้เราใช้เตาอบ DIY นะคะ โดยเอากระทะนะคะ ตั้งลงไปใส่ตะแกรงลงไปในนั้นนะคะ ตั้งไฟอ่อนไว้ 15 นาทีก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ความร้อนเขาอบอยู่ก่อนที่เราจะใส่ขนมปังลงไปนะคะ แล้วเราก็ใส่ขนมปังของเราลงไปอบได้เลยค่ะ เราจะอบเขาไว้นะคะ 45 นาทีค่ะ อุดรูนะคะ ถ้ามีรูแบบนี้ใช้ทิชชู่อุดรูให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อจะไม่ให้อากาศออกเนาะ ระหว่างนี้นะคะ เราก็จะมาทำอีกอันนึงที่เหลืออยู่นะคะ ทำเหมือนเดิมเลยนะคะ รีดแป้งแล้วก็ใส่ไส้เหมือนเดิมเลยค่ะ
นี่ค่ะ เห็นทิชชู่ไหมคะ เราอุดไว้เลยนะคะ ตอนนี้ขนมปังของเราได้แล้วนะคะ ผ่านไป 45 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเขาขึ้นเลย ถ้าใครไม่มั่นใจว่าสุกหรือเปล่า ให้เอาไม้จิ้มฟันทิ่มลงไปนะคะ ไม่มีอะไรติดมา แสดงว่าขนมปังของเราสุกแล้วนะคะ แต่อันนี้มั่นใจว่าสุกนะคะ แล้วเราก็เอาอีกอันนึงลงไป อบเหมือนเดิมเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ Garlic bread ของเรานะคะ Bread นุ่มๆนะคะ ไม่มีเตาอบก็ทำได้ค่ะ เราใช้เตาอบ DIY นะคะ นี่เราก็จะได้ตัว Garlic bread อร่อยๆแบบนี้เลยค่ะ จะบอกว่าตอนที่เปิดฝาออกมานี่คือตัวกระเทียมเนยนะคะ ที่เราทาลงไปนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูด้านในกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ จะบอกว่าขนมปังคือนุ่มมากค่ะ ดีงามสุดๆไปเลยค่ะ ทานคู่กับซอสมะเขือเทศนะคะ หรือว่าทานเปล่าๆก็อร่อยค่ะ เพราะว่ามันมีชีสนะคะ ยืดๆแบบนี้นะคะ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ยังไงฝากช่อง Grow With Hope ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ